รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Kitchen Studio
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KKJD ครัวคริตจานด่วนกับผมเรนแมคกนอลและแน่นอนที่สุดนะครับคุณชาคริตแย้มนาม
พี่เลวันนี้เอาอะไรมาเป็นวัตถุดิบให้ผมครับ
แน่นอนที่สุดนะครับคุณชาคริตท่านผู้ชมครับวันนี้วัตถุดิบของเราเนี่ยก็เป็นปลาทูน่าแช่น้ำแร่อาบน้ำนมนะครับก็ไขมันต่ำแคลอรี่
ครับ เดี๋ยวแช่น้ำแร่เฉยๆป่ะมีอาบน้ำนมด้วย
อาบน้ำเดี๋ยวนี้เขามีบ้างคืออยากให้พี่คิดเนี่ยช่วยเนรมิตนะครับทำจานด่วนมา
นี่คุณยังเน้นแบบว่า clean food high protein
อือฮึ
เล่นกล้าม
ยังเล่นกล้ามอยู่
ยังเล่นอยู่
ใช่
ได้ก็ในเมื่อเราได้ทูน่ามานะฮะก็มีโปรตีนนะครับผมแล้วก็มีโอเมก้าด้วยใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรเลยครับพี่เลงง่ายมากเราจะเอาเนื้อทูน่าออกมานะ
ครับผม แล้ว ครับผม
แล้วก็เอาน้ำแร่มาด้วยนิดหน่อยเรามีมะนาวเหลืองปั๊บใส่เข้าไปพี่เลงก็ผัดให้ทูน่ามันร้อนขึ้นมา
ได้ครับพี่ผัดเข้าไป
ผัดไปเลยนะผัดให้จนแบบเริ่มแห้งแต่ไม่ต้องแห้งจนเกินไป
อือฮึ เฮ้ยมันจะแห้งได้เหรอพี่
นะฮะ
ไหนไหนไหน
หอมจังเลยกลิ่นมะนาวที่เวลามัน fresh ขึ้นมา
ไหนดมดมอีกที
<laughs> พี่เลชอบแกล้งผมอ่ะพริกไทยดำนิดนึง
พริกไทยดำใส่เข้าไป
เค็มไม่ต้องแล้วเพราะว่าในทูน่ามันก็เค็มอยู่แล้วนะฮะปาปริก้าลงหน่อย
มันเค็มอยู่แล้ว ครับผม ก็ถูกของคุณนะ
นะฮะปั๊บอ่ะต่อไปผมมีพาสลีย์นะครับผมใบแบนสับแบบว่าละเอียดยิบ
เช็คครับ QC นิดหนึ่ง
สวยงามใส่ลงไปในหม้อชามสแตนเลสแล้วก็ปิดไฟด้วยเพียงเล็กน้อยใส่ลงไปฟับ
สวยงาม
แบบนี้ครับพี่เลครับ มัสตาร์ดครึ่งช้อนชามายองเนส2ช้อน
อันนี้ครึ่งป่ะครับอันนี้
เอาใส่ไปเลยครับปั๊บ
ใส่มาสวยงาม
มายองเนส2ช้อนครับ ครับผมคลุกให้เข้ากันครับ
เฮ้ย
ไข่ต้มนะฮะ
ทำอะไรพี่ เอาแต่ไข่แรงนะ
อือฮึ ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เอาให้เละเลย
ฮะคือคลุกพูดง่ายๆเอาให้เข้ากันที่สุด
เข้าไปในเนื้อ
Yes sir
มันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยพี่
นี่แหละครับ
กินอย่างนี้เลยเหรอ
Yeah เดี๋ยว ยังไงคุณคลุกเข้าก่อน <laughs> คราวนี้ จานมา วันนี้เราเน้นแต่จานใหญ่นะ
อ๋อผมเข้าใจละ
เย่ คุณเข้าใจยัง
เข้าใจละอย่างนี้นี่เอง
คลีนไหมล่ะ
ง่ายๆนิดเดียว
ใช่
แทนที่จะทิ้งไข่ขาวนะ
หรือว่าไปทำแค่แบบครีมไข่แดงก็เพิ่มประโยชน์ให้มันมากขึ้น
นี่เรียงไป
ก็ให้มันเป็นนี่แหละฮะทูน่าขึ้นมา
สวยงาม ตั้งสิลูกนะนี่
โอ้โอ
โอ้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 
โอ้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  ท่านให้พี่เลกินอันนี้หนึ่งชิมก่อนเลย
ชิมหมดเลยเหรอ
อือฮึ
คืออย่าบอกนะว่าเสร็จแล้ว
อ้าวจะช้าทำไมบอกแล้วจานด่วน And it's clean man เสร็จแล้วจริงๆปึ๊บเดี๋ยวอันนี้ออกก่อนนะเยอะไป อะไร
ไม่ใช่กำลังดูตัวเองอยู่
ว่า
หล่อ
หอม อร่อยเหลือเกิน พี่เล่ น่าเกลียด ปั๊บ เพียงเท่านี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูไข่ ง่ายๆนะฮะกับทูน่าในน้ำแร่ของพี่เลซึ่งใช้เวลาทำไม่ถึง10 นาทีแป๊บเดียว
ไวมากๆครับท่านผู้ชมครับ
ไวมากครับผมแล้วเมื่อกี้พี่เลลองกินไปแล้วเป็นไงบ้าง
เอ้ย
อ้าวจะกินอีกแล้วไปว่า
เพื่อความชัวร์
ผ่าน
อร่อยฮะใช้ได้คือถือว่ามันเป็น
ได้
appetizer ที่ดีมากนะท่านผู้ชมครับ
นะครับผม ก็เรียกว่า
ผมว่าดีนะ
อันนี้ผมขอเรียกว่าสลัดไข่ทูน่า น้ำแร่ ได้ชิมกันไปแล้วเมื่อกี้นี่ไง
สวยงาม สวยงามแล้วก็อร่อยด้วยครับ
นะครับผม
เยี่ยมมาก
หอมด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกถึงประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะฮะจากไข่และก็ปลาทูน่า
มีอะไรบ้าง ครับผม
นะฮะก็เป็นวิธีที่เอาไก่กับปลามาผสมกันได้แบบว่าไม่น่าเชื่อ
ครบหมดเลย ยังไงก็ดีนะครับวันนี้ผมและพี่คิดคงต้องลาไปก่อนต้องขอขอบคุณชุดครัว Kitchen Studio จากบุญถาวรเจอกันใหม่วันไหนนะ
เฮ้ยไม่ต้องรอนานพรุ่งนี้ก็เจอแล้ว
พรุ่งนี้เจอกันแล้ว
วันนี้วันพฤหัสเนี่ยพรุ่งนี้วันศุกร์และอีกทีหนึ่งวันอาทิตย์อย่าลืมกับครัวคริตจานหลัก
ครับผมก็ติดตามเราทั้งสองคนได้นะครับอย่างที่บอกไปพฤหัสนะครับศุกร์แล้วก็วัน
ครับ พอละพอไปดูเมียจ๋าไปนะครับผมสวัสดีครับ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 
อาทิตย์ วันนี้ลาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ต่อพรุ่งนี้
ก็เปลี่ยนให้เป็นเทปวันศุกร์ไปเลยไม่ได้เหรอ
เขาวางไปแล้วเขาวางไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
5 4 3 2